ช่อง Tam Jai To Day ตอนที่ 973 หลอกใช้และถูกหลอกใช้ 2 จูชูอวีถอนหายใจไม่โทษเจ้าในค่ายทหารเช่นนี้พวกเราไม่มีใครที่ใช้การได้ เช่นนั้นจะวินจูหากเราไม่อาจสืบได้จะทำเช่นไรเจ้ากะผู้นั้นฝั่งนั้นจูเอ๋อติดตามจูชูอวีมานานหลายปีนับว่ารู้เรื่องส่วนตัวเป็นอย่างดีแน่นอนนอว่ารู้เรื่องอยู่ไม่น้อยครั้งนี้มายังกองทัพพวกนางไม่อยากทำให้ซิงเฉิงจวินจู่และคุณชายเว่ยต้องขุ่นเคืองแต่จนปัญญาที่พวกนางไม่ไปหาเรื่องแต่เรื่องก็มาหาพวกนางคนของสำนักหอธาราไม่รู้ว่าซิงเฉิงจวินจู่อยู่ที่ใดจึงโยนมาให้เป็นหน้าที่ของพวกนาง กงวิเฉินจูชูวิยกมือขึ้นมาสัมผัสภาพวาดดอกใบบนใบหน้าลอบกัดฟันสำหรับบุรุษผู้นั้น นางทั้งโกรธแค้นทั้งหวาดกลัวโกรธแค้นจนไม่อยากให้เขาตายดีทว่าทั้งหวาดกลัวจนไม่อยากเจอเขาอีกไปทั้งชีวิต จูชูอวิหลุบตาครุ่นคิดอยู่ชั่วครู่จึงเอ่ยเสียงเรียบปล่อยข่าวไปให้ถึงกงเสี่ยวเตี๋ยบอกว่าไม่รู้ว่าซิงเฉิงจวินจู่ไปทำอันใดพูดให้คลุมเครือสักหน่อย นางเพิ่งโกรธคุณชายเว่ย คงอยากเอาคืนแทบรอไม่ไหว จูเอ๋อลังเลขึ้นมาเอ่ยพระชายารองกงผู้นั้นเหมือนจะเป็นคนของผู้นั้น พวกเราไปหลอกใช้นาง จะไม่ จูชูอวิส่งเสียงหยันกัดฟันพลางเอ่ยข้าสืบไม่ได้ไม่ใช้กงเสี่ยวเตี๋ยแล้วจะทำเช่นไรหรือว่าเขายังจะสังหารข้าใช่ว่าจะมีเขาเพียงคนเดียวที่มีจุดอ่อนอยู่ในมืออย่าได้บีบบังคับข้านักจูชูอวิกลืนประโยคด้านหลังลงไปจูเอ๋อเห็นว่านางโกรธไม่เบารีบเอ่ยคุณหนูอย่าโกรธจนเป็นผลร้ายต่อตนเองนะเจ้าค่ะเดี๋ยวบ่าวจะกลับไปจัดการให้เรียบร้อยเจ้ากะ จูชูอวิยกถ้วยชาตรงหน้าขึ้นจิบเบาๆกดความโกรธในใจกลับคืนไปหลับตาลงเอ่ยข้าไม่โกรธข้าจะรอดูพวกเราผู้ใดจะหัวเราะไปจนถึงท้ายที่สุดอย่างมากก็ตายไปด้วยกัน จูเอ๋อตกใจคุณหนูเอ่ยเช่นนี้ไม่ได้นะเจ้ากะขณะเดียวกันก็ลอบคิดไม่เข้าใจอยู่ในใจเดิมที่คุณหนูมีความอดทนใหญ่พอเอ่ยถึงคนผู้นี้จึงได้กัดฟันเคียดแค้นเยี่ยงนี้บุญคุณความแค้นและความโกรธต่อซิงเฉิงจวินจู่ในตอนแรกไม่คุ้มที่จะเอ่ยขึ้นมาอีก นางไหนเลยจะรู้ว่าในหัวใจของจูชูอวิหนานกงมั่วเคยเป็นศัตรูของนางต่อมาเป็นเพียงสตรีที่ทำให้นางรู้สึกอิจฉาเท่านั้นปะทะกันหลายครั้ง ความจริงเป็นเพียงปัญหาในจุดยืนและผลประโยชน์รวมไปถึงความริษยาและรู้สึกไม่ยุติธรรมเท่านั้น แต่ในใจของจูชูอวี กงวิเฉินนั้นราวกับการมีอยู่ของดาวหายนะหลังจากที่เจอกับกงวิเฉินนางก็ไม่เคยได้พบกับเรื่องดีๆเลยสักครั้งยามนี้ยังเป็นคนถูกควบคุมนี่ทำให้จูชูอวีที่มั่นใจและภาคภูมิใจกับความเฉลียวฉลาดของตนรู้สึกไม่พอใจยิ่งนักทว่าหวาดกลัวต่ออำนาจและฝีมือของกงอวิเฉินจึงจำเป็นต้องอดทน ไม่เอ่ยถึงความคับแค้นและโกรธแค้นในใจของจูชูอวีที่มีต่อกงอวิเฉินในกระโจมใหญ่อีกฝั่งกงเสี่ยวเตี๋ยกำลังอารมณ์ไม่ดีเมื่อเทียบกับจูชูอวีและหยงเฉิงจวินจู่ที่มีสาวใช้ติดตามมาเพียงหนึ่งคนกงเสี่ยวเตี๋ยกลับมีสาวใช้ติดตามกว่า 8-9 คนเพียงเพราะยังมีคุณชายที่ยังอยู่ในหอผ้าต้องดูแลจึงไม่มีใครเอ่ยสิ่งใด กงเสี่ยวเตี๋ยโบกมือส่งสัญญาณให้คนอุ้มเซียวเชียนซั่วออกไปอย่างเหนื่อยๆนั่งขยี้ผ้าเช็ดหน้าในมือด้วยความคับแค้นสาวใช้หน้าตาธรรมดาที่ยืนอยู่ข้างนางคุ้นเคยกับนางในอารมณ์นี้แล้วจึงไม่ได้ตกใจแต่อย่างใดเพียงเอ่ยเสียงเรียบคุณหนูเป็นอันใดหรือเจ้ากะ กงเสี่ยวเตี๋ยตบลงไปบนโต๊ะอย่างอดไม่ได้เมื่อวานคุณชายเว่ยว่าอันใดข้าเจ้าไม่ได้ยินหรือ สาวใช้ไร้ซึ่งคำพูด นางไม่ได้ยินจริงๆเพราะเมื่อวานนางไม่ได้ติดตามไปยังกระโจมคุณชายเว่ย นางเป็นคนของสำนักหอธารา อีกทั้งยังเป็นคนของสำนักหอธาราที่มีวรยุทธ์ไม่ธรรมดาวิ่งไปอยู่ตรงหน้าคุณชายเว่ยและซิงเฉิงจวินจู่ใครจะรู้ว่าจะถูกจับได้หรือเป็นที่น่าสงสัยหรือไม่แต่ว่าเมื่อวานเห็นกงเสี่ยวเตี๋ยดาวงตาแดงกำกลับมาก็พอเดาได้แล้วว่าโกรธอยู่ไม่น้อย คุณหนูใจเย็นเถิดเจ้ากะ เจ้าสำนักบอกแล้วมิใช่หรือพวกเราอย่าได้หาเรื่องคุณชายเว่ยและซิงเฉิงจวินจู้ตอนนี้คุณหนูมีสายเลือดของเยี่ยนอ๋องแล้ว อีกทั้งยังเป็นที่โปรดปรานของเยี่ยนอ๋องเห็นอยู่ว่าคุณชายทั้งสามของจวนเยี่ยนอ๋องนั้นไม่ได้เรื่องวันข้างหน้าคงจะดีอย่างแน่นอนสาวใช้เอ่ยเกลี้ยกล่อม กงเสี่ยวเตี๋ยส่งเสียงหยันกัดฟันพลางเอ่ยข้าต้องทนไปอย่างนี้หรือในเมื่อท่านอ๋องดีกับข้าใหญ่จึงไม่ไล่เว่ยจวินมั่วและหนานกงมั่วไปเพื่อข้าเล่าสองคนนี้ช่างขัดตายิ่งนักสาวใช้คนนั้นกระตุกมุมปากอย่างอดไม่ได้สายตาที่มองไปยังกงเสี่ยวเตี๋ยนั้นแปลกประหลาดและหมดคำพูดคนมีตาต่างอก็ดูออกกันทั้งนั้นว่าเยี่ยนอ๋องให้ความสำคัญและเชื่อมั่นต่อคุณชายเว่ยมากเพียงใดแม้แต่คุณชายทั้งสามยังไม่อาจเทียบได้จะมาไล่คุณชายเว่ยและซิงเฉิงจวินจู่ไปเพราะเจ้าได้เยี่ยงไร เจ้าคิดว่าเจ้าเป็นใครกัน ตลอด3 ปีมานี้สาวใช้ลอบบ่นสายตาของเจ้าสำนักตนอยู่ในใจกงเสี่ยวเตี๋ยนอกจากเป็นน้องสาวของเจ้าสำนักแล้วมีคุณสมบัติอันใดถึงมารับหน้าที่นี้ส่งสตรีที่เป็นสายสืบสำนักหอทารามาสักคนคงฉลาดกว่านางมากทีเดียวกระมังและยังไม่ต้องส่งตนเองมาคอยช่วยปิดช่องโหว่ของนาง2 ปีมานี้หากไม่มีตนอยู่ไม่รู้ว่ากงเสี่ยวเตี๋ยจะต้องตายเพราะนางในเรือนหลังของเยี่ยนอ๋องไปกี่ครั้งต่อกี่ครั้งอย่าคิดว่าสตรีที่ไม่มีบุตรชายบุตรสาวจะไม่มีพลังการสังหารส่วนรูปร่างหน้าตาอย่างไรใบหน้านั้นของนางก็ไม่ใช่ของจริง ตนเองคิดอยู่ในใจว่าครั้งหน้ากลับไปพบเจ้าสำนักจะเอ่ยกับเจ้าสำนักให้ส่งคนใหม่มาแทนกงเสี่ยวเตี๋ยดีหรือไม่อย่างไรเลือดเนื้อของเยี่ยนอ๋องที่เจ้าสำนักต้องการก็มีแล้วมิใช่หรือ คุณหนูยามนี้ไม่ใช่เวลามาหาเรื่องใส่ตัวรอเยี่ยนอ๋องจัดการภารกิจใหญ่สำเร็จแล้ว ท่านก็จะกลายเป็นพระสนมถึงตอนนั้นยังมีสิ่งใดที่ไม่อาจทำได้อีกหรือรู้นิสัยของกงเสี่ยวเตี๋ยอย่างน้อยสาวใช้จึงทำได้เพียงเอ่ยเกลี้ยกล่อม กงเสี่ยวเตี๋ยกัดริมฝีปากเนิ่นนานไม่เอ่ยวาจาทว่าในตอนที่คนด้านหลังคิดว่านางจะยอมแพ้พลันเอ่ยถามขึ้นมา ข้าได้ยินมาว่าเมื่อวานหนานกงมั่วออกไปจากค่ายทหารยังไม่กลับมาตลอดคืนเลยหรือ สาวใช้ชะงักพยักหน้าเอ่ยเป็นเช่นนั้นเจ้ากะ กงเสี่ยวเตี๋ยเอ่ยเป็นสตรีกลางค่ำกลางคืนไม่กลับเข้ามาในค่ายแม้แต่ไปที่ใดก็ไม่บอกกล่าว ในเมื่อท่านอ๋องรักคุณชายไว้เพียงนี้คิดว่าคงไม่ชอบใจนักหากมีหลานสะใภ้ที่ไม่รู้กฎเกณฑ์เช่นนี้หรือไม่ สาวใช้ลังเล นางเองก็สงสัยว่าซิงเฉิงจวินจู้ไปที่ใดแต่ไม่ได้รับคำสั่งจากกงวิเฉินว่าให้พวกนางไปสืบไม่ว่าเจ้าสำนักไม่สนใจเรื่องนี้หรือไม่อยากให้พวกนางเข้าไปยุ่ง ในเมื่อไม่มีคำสั่งเช่นนั้นซิงเฉิงจวินจูจะไปทำสิ่งใดก็ไม่เกี่ยวกับพวกนาง บางทีอาจมีธุระหรือไม่เจ้ากะสาวใช้เอ่ยซิงเฉิงจวินจู่ไม่ใช่ขุนพลในกองทัพไม่เกี่ยวอันใดกับพวกเราใหญ่คุณหนูต้องสนใจนางด้วยเจ้ากะ กงเสี่ยวเตี๋ยส่งเสียงหยันไม่ใช่ขุนพลในกองทัพไม่แน่อาจเป็นสายสืบก็เป็นได้อย่าลืมเสียว่าตอนนี้แม่ทัพใหญ่ของราชสำนักคือบิดาของซิงเฉิงจวินจู่ เห็นนางเดินออกไปข้างนอกสาวใช้จึงรีบเอ่ยถามคุณหนูท่านจะไปไหนเจ้ากะ กงเสี่ยวเตี๋ยหันกลับมายิ้มพลางเอ่ย ข้าจะไปคุยเป็นเพื่อนท่านอ๋อง สตรีด้านหลังโกรธจนต้องกระทืบเท้าบรรพบุรุษท่านลืมไปแล้วหรือท่านต่างหากเล่าที่เป็นสายลับ กงเสี่ยวเตี๋ยลืมไปแล้วจริงๆต่อให้จำได้นางก็ไม่สนใจ นางถูกกงวิเฉินบีบบังคับนางเองก็ไม่มีเรื่องใดที่ทำผิดต่อเยี่ยนอ๋องท่านอ๋องดีกับนางเพียงนั้นพวกเรายังมีบุตรชายด้วยกันหนึ่งคนต่อให้สุดท้ายท่านอ๋องจะรู้ก็ไม่มีทางถือโทษนาง ช่อง Tam Jai To Day ตอนที่974หลอกใช้และถูกหลอกใช้ 3เดินเข้ามาในกระโจมของเยี่ยนอ๋องพลันมองเห็นหยงเฉิงจวินจู่กำลังนั่งป้อนยาให้เยี่ยนอ๋องอยู่ข้างเตียงห่างออกไปไม่ไกลเว่ยจวินมั่วกำลังนั่งใบหน้าเรียบนิ่งอยู่ด้านข้างเยี่ยนอ๋องกินยาพร้อมเอ่ยขึ้นประโยคสองประโยค มองเห็นนางเข้ามาน้ำเสียงอ่อนโยนเอ่ยขึ้นใหญ่เจ้าจึงมาได้ซั่วเอ๋อเล่า กงเสี่ยวเตี๋ยยิ้มเอ่ยซั่วเอ๋อหลับแล้วเพคะหม่อมฉันมาดูท่านอ๋องวันนี้สีหน้าของท่านอ๋องดีขึ้นมากทีเดียว เอ่ยพร้อมเดินเข้าไปรับถ้วยยามาจากมือของหยงเฉิงจวินจูหยงเฉิงจวินจูปลายตามองนางทว่าไม่เอ่ยสิ่งใดมากปล่อยถ้วยยาให้นางพร้อมลุกยืนขึ้นกงเสี่ยวเตี๋ยเข้าไปแทนที่หยงเฉิงจวินจู ป้อนยาเยี่ยนอ๋องด้วยความอ่อนโยนหันมามองเว่ยจวินมั่วเล็กน้อยคุณชายเว่ยก็อยู่ด้วยหรือ เว่ยจวินมั่วนิ่งเงียบเพียงปลายตามองนางเงียบๆราวกับไม่ได้ยินสิ่งที่นางเอ่ยสนทนาเรื่องในกองทัพต่อไป กงเสี่ยวเตี๋ยโมโหขึ้นมาไม่ว่าอย่างไรนางก็เป็นสตรีงดงามผู้หนึ่งและไม่ว่าเป็นสตรีเช่นไรสิ่งที่ยากจะรับได้ที่สุดคือถูกคนเมินเฉย คุณชายเว่ยใหญ่จึงไม่สนใจข้าเลยเล่าหรือว่าข้าทำผิดอันใดหรือกงเสี่ยวเตี๋ยเอ่ยเชื่องช้า เยี่ยนอ๋องเลิกคิ้วมองดูทั้งสองไม่เอ่ยสิ่งใดราวกับกำลังกระตุกแขนเสื้อตั้งใจฟังเขารู้สึกประหลาดใจนิสัยเย็นชาอย่างหลานชายผู้นี้จะไปบาดหมางกับกงเสี่ยวเตี๋ยได้เยี่ยงไร คุณชายเว่ยเอ่ยเสียงเรียบพระชายารองกงเป็นคนของเสด็จลุง เดินผ่านสวนแตงสวนพลัมอย่าได้ทำหน้าสงสัยหนึ่งหลีกเลี่ยงจะดีที่สุด พรวดแค่กอเยี่ยนอ๋องอดสำลักขึ้นมาไม่ได้บาดแผลหดเกร็งเจ็บปวดขึ้นมาไม่น้อยจนต้องจ้องเขม็งไปยังคุณชายไว้เดินผ่านสวนแตงสวนพลัมอย่าได้ทำหน้าสงสัยอันใดกันเหลวไหลทั้งเพเอ่ยเช่นนี้ได้หรือซ้ำยังเอ่ยต่อหน้าเขาอีกนี่ไม่ได้หมายความว่ากงเสี่ยวเตี๋ยไปล่อลวงเขาหรือ เจ้า กงเสี่ยวเตี๋ยเองก็ไม่คิดว่าเว่ยจวินมั่วจะเอ่ยออกมาเช่นนี้ใบหน้าพลันแดงขึ้นมามีเพียงหยงเฉิงจวินจู่เท่านั้นที่อารมณ์ดีไม่เลวมุมปากกระตุกขึ้นมาโดยไม่อาจห้ามได้ลอบยกนิ้วหัวแม่มือให้กับเว่ยจวินมั่วพี่ชายร้ายกาจที่สุด กงเสี่ยวเตี๋ยกัดฟันนึกถึงเป้าหมายที่ตนมาครั้งนี้ในที่สุดก็ไม่แสดงท่าทีโมโหว่ากลับยิ้มออกมาจะว่าไปวันนี้ยังไม่เห็นซิงเฉิงจวินจู่เลยนี่ เยี่ยนอ๋องเลิกคิ้วพยักหน้าเอ่ยไม่ผิด อุสยาไปที่ใดแล้วเล่า ก่อนหน้านี้หนานกงมั่วจะมาตรวจชีพจรให้เขาทุกวันวันนี้จนยามนี้แล้วยังไม่เห็นแม้แต่เงาหยงเฉิงจวินจู่ไม่พอใจขึ้นมาพระชายารองกงท่านก็รู้อยู่ว่าพี่สะใภ้ออกไปข้างนอก เอ่ยถามเรื่องที่ตนเองก็รู้อยู่แล้วต่อหน้าเสด็จพ่อหมายความเยี่ยงไร กงเสี่ยวเตี๋ยกระพริบตาปริบอันใดกัน เมื่อวานข้ารู้ว่าซิงเฉิงจวินจู้ออกไปข้างนอกแต่ว่าไม่รู้นี่ว่าเมื่อคืนนางมิได้กลับมาตลอดทั้งคืน เยี่ยนอ๋องมีท่าทีสนอกสนใจขึ้นมาอุสยามีเรื่องต้องออกไปที่ใดเล่าอวินตูหรือ เว่ยจวินมั่วสายศีรษะไม่เอ่ยวาจาเยี่ยนอ๋องย่นคิ้วเอ่ยอย่างนั้นแล้วไปที่ใดเล่า กงเสี่ยวเตี๋ยเม้มปากยิ้มพลางเอ่ย คงไม่ใช่ว่าคุณชายเว่ยและจวินจูทะเลาะกันแล้ว แม้แต่คุณชายเว่ยเองก็ไม่รู้ว่าจวินจูไปไหนกระมังเช่นนี้คงไม่ดีจวินจูเป็นภรรยาใหญ่จึงไม่กลับมาตลอดทั้งคืนเอ่ยออกไปจะเป็นเรื่องน่าขันเอาได้ เว่ยจวินมั่วปลายตาเย็นชามองนางเอ่ยอุสยาไปที่ใดไม่เกี่ยวข้องกับชายารอง กงเสี่ยวเตี๋ยเอ็นตัวพิงไปด้านหลังโดยไม่รู้ตัวเอ่ยด้วยท่าทีน้อยยอกน้อยใจข้าเพียงเป็นห่วงความปลอดภัยของจวินจู่ ยามนี้กำลังมีสงครามหากออกไปแล้วเกิดเรื่องขึ้นมาจะทำเช่นใด เยี่ยนอ๋องนวดหัวคิ้วปวดศีรษะเอ่ยเอาล่ะจวินอุสยาไปที่ใดกันแน่ เว่ยจวินมั่วขมวดคิ้วเอ่ยอย่างไม่พอใจอุสยามีเรื่องต้องออกไปข้างนอกไม่นานก็กลับมา เยี่ยนอ๋องจ้องเขาเขม็งเอ่ยข้าถามเจ้าว่านางไปทำอันใดแล้วที่นี่คนกันเองทั้งนั้นมีอันใดไม่อาจบอกได้เล่าต่อให้พวกเจ้าทะเลาะกันจริงๆข้าก็จะไม่หัวเราะเจ้าเว่ยจวินมั่วนิ่งเงียบไปชั่วครู่ก่อนจะเอ่ยเสียงเรียบอุสยาไปรับใครบางคนแทนกระหม่อม เอใครกันเยี่ยนอ๋องแสดงท่าทีประหลาดใจขึ้นมา เว่ยจวินมั่วหรี่ตาลงเอ่ยคนสำคัญมากๆผู้หนึ่งเป็นผู้มีความเกี่ยวข้องถึงการแพ้ชนะของสงคราม เดิมทีควรเป็นกระหม่อมที่ไปรับด้วยตนเองแต่ว่าไม่อาจไปได้จึงต้องรบกวนอุสยาช่วยไปรับแทน สำคัญเพียงนี้เลยหรือเยี่ยนอ๋องเอ่ยเสียงเข้มอุสยาพาคนไปมากเพียงใดต้องส่งคนไปรับหรือไม่ เว่ยจวินมั่วสายศีรษะไม่ต้องคนมากเป็นที่น่าสงสัยเขาชังหมิงไม่ได้อยู่ไกลภายใน 3-5 วันอุสยาก็กลับมาถึงแล้ว เยี่ยนอ๋องเลิกคิ้วอ้อเช่นนั้นก็ดีข้าอยากรู้นัก ใครกันที่จะมีผลต่อการแพ้ชนะของสงคราม ถึงตอนนั้นเสด็จลุงจะรู้เองพะยะค่ะเว่ยจวินมั่วเอ่ยเสียงเรียบ รอจนกงเสี่ยวเตี๋ยและหยงเฉิงจวินจูเดินออกไปแล้วความเงียบเข้าปกคลุมกระโจมใหญ่เนิ่นนานเยี่ยนอ๋องจึงเอ่ยถามเจ้าคิดว่าครั้งนี้กงวีเฉินจะติดกับหรือ ใบหน้าคุณชายเว่ยแสดงความเจ้าเล่ห์อย่างน่าหลงไหลออกมาเอ่ยเสียงเรียบหากครั้งนี้เขาไม่ติดกับกระหม่อมคิดว่าเสด็จลุงก็ไม่ต้องคิดกำจัดกงอวิเฉินผู้นี้แล้วพระองค์คงไม่อาจจับเขาได้ อีกทั้งครั้งนี้สังหารเสด็จลุงไม่สำเร็จในช่วงนี้คงไม่ลงมือกับพระองค์อย่างไรเสียไพ่อย่างกงเสี่ยวเตี๋ยไม่ใช้ก็เปล่าประโยชน์ เยี่ยนอ๋องรีตาลงจ้องมองเว่ยจวินมั่ว เจ้ารู้หรือว่าไพ่ใบต่อไปของเขาจะออกอย่างไร คุณชายเว่ยเอ่ยอย่างไม่ใส่ใจน้องชายคนเล็กดูไม่เลว ความจริงบางทีกงวิเฉินอาจไม่กลายเป็นแรงต้านทว่ากลายมาเป็นแรงสนับสนุนพระองค์ก็ไม่แน่ เยี่ยนอ๋องขมวดคิ้วก่อนหน้านี้เจ้าบอกว่ากงวิเฉินเกี่ยวข้องกับคนเป่ยหยวนเพียงนึกถึงการสมคบกับเป่ยหยวนเยี่ยนอ๋องก็รู้สึกอยากสังหารกงวิเฉินไม่อยากรีรอแม้เพียงนิดเขาไม่ต้องการแรงสนับสนุนเช่นนี้คิดเข้าไปลึกอีกช่างเป็นคนที่น่ารังเกียจเสียจริง ข้าไม่สนใจว่าเจ้าจะใช้วิธีเช่นไรเอาตัวกงวิเฉินออกมาสังหารเสียเยี่ยนอ๋องเอ่ยด้วยความโกรธแค้น คุณชายเว่ยยักไหล่อย่างไม่ใส่ใจกระหม่อมเดาว่ากงวิเฉินเองก็คิดเช่นนี้ 1. เดินผ่านสวนแตงสวนพลัมอย่าได้ทำหน้าสงสัยคือผ่านสวนแตงอย่าก้มลงแค่ดินที่เปื้อนรองเท้าผ่านสวนพลัมอย่ายกมือไปจัดหมวกเป็นคำที่อธิบายท่าทางหรือพฤติกรรมที่จะทำให้คนพบเห็นคิดไปในทางไม่ดี ขอบคุณทุกคนที่ติดตามช่อง Tam Jai To Day นะคะ